สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับผมได้คุยกับพ่อยัน พ่อยันครับเราฝันได้เลข36ของงวดก่อนงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เราก็ถูกเลขครับ36ได้บ่หลายดอกเพราะว่ามันเป็นเลขที่ว่า บ่ตรงงวดเนาะแล้วก็มันเป็นเลขที่ว่าเฮาบ่คิดดอกว่ามันจะออกเลขตัวเก่า แต่งวดนี้ ถ้าถามว่ามั่นใจบ่ ก็มั่นใจระดับประมาณนึงเลยล่ะ พ่อยันครับเพิ่นฝันปกตินี่จะฝันเกี่ยวกับ วัดแล้วก็เห็นเจ้าอาวาสมาบอกเลข แล้วก็เกี่ยวกับลักษณะเกี่ยวกับอยู่ในงานวัดซะส่วนใหญ่เพราะว่าเรากับเป็นกรรมการวัดนะ แล้วก็เฮ็ดงานครับอยู่ในวัดใช่นะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะฝันเกี่ยวกับวัดอยู่แล้ว มื้อนี้ครับ พ่อยันเพิ่นฝันเกี่ยวกับศพ เพิ่นฝันว่าเพิ่นน่ะแบกศพผุ้เฒ่า แบกศพตั้งแต่อยู่กลางบ้านจนไปถึง เมรุ ผมเลยถามว่า เป็นหยังคือบ่ใส่รถล่ะพ่อ พ่อตอบว่า บ่ฮู้คือกัน เขาบอกว่ามันหารถบ่ได้ ผู้ใดก็ได้ซอยอาสา หามเราไปส่งแน่ว่าซั่น ตอนแรกพ่อน่ะคิดว่า ไปแบกของแบกข้าวส่งข้าวสารแบกคุไหถังกะละมังแตกนึกว่าแต่เขาใส่ให้พ่อน่ะไปแบกของจังซั่นเอาไปวัด พ่อเข้าใจผิด คิดว่าเป็นของกินของใช้ ที่ไหนได้ ให้ข่อยไปแบกศพ โอ้ยถ้าข่อยฮู้ว่าเป็นศพข่อยบ่แบกดอก พ่อเพิ่นก็อาสา ขอแบกเอง แล้วจู่ๆเขาก็นำร่างศพเนี่ยห่อผ้าขาว ห่อผ้าขาวแต่หน้าน่ะไม่ได้ห่อนะ พ่อยันครับแทบจะช็อกเลย เราเห็นเราตกใจ ให้กูมาแบกอีหยังน้อว่าซั่น สุดท้ายครับพ่อยันได้แบกศพ แต่ศพน่ะรูปร่างใหญ่นะแต่ว่าบัดพ่อเอามาแบกน่ะ น้ำหนักไม่หนักเลยเพิ่นว่า เหมือนกับถ้าเฮาแบกของประมาณบ่ฮอดพอ10โลว่าซั่น แบกได้ปกติสบายมาก แต่แปลกตรงที่ว่าห่อผ้าขาวแต่ หัวน่ะไม่ห่อผ้าขาว พ่อน่ะก็แบกนำก็ลังเลนำกังวลนำย้านนำว่าซั่น โอ้ยก็คิดนึกว่าแต่ให้แบกของแบกเข่าแบกกะละมังแบกไหว่าซั่นเอาไปลงวัดที่ไหนได้ให้ข่อยแบกศพไปวัด พ่อยันครับแบกศพตั้งแต่อยู่กลางปาก กลางบ้านกลางหมู่บ้านเลย แบกแล้วก็ย่างไปเรื่อยย่างไปเรื่อยจนถึงวัด แต่ระยะเวลาช่วงที่ว่าเดินไปน่ะ ก็มีคนหลายคนเหมือนกัน ก็เดินตามพ่อยันไป ก็เหมือนลักษณะว่ารถมันหาไม่ได้แล้วพ่อยันเป็นคนอาสาแบกนำร่างศพ เองนะเขากับพากันย่างตามสินะ พ่อยันครับแล้วก็ย่างแบกศพ ผุ้เฒ่านะครับ จนฮอดวัดเลย ถ้าหากว่าบ่ได้เปิดหน้าพ่อยันจะไม่รู้เลยว่าเป็นคนแก่เป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ แต่พ่อยันเห็นว่าเป็นคนเฒ่าเป็นผู้เฒ่าเป็นคนแก่อายุเยอะมากพอสมควรแล้ว แต่ว่าฮู้ว่าเป็นหยัง พ่อยันเราถึงมั่นใจว่าทำไมถึงเป็นคนแก่ พ่อยันตอนเราแบกเนาะ เราแบกคือเท้าของศพอยู่ข้างหลัง หัวศพอยู่ต่อหน้าต่อตาของพ่อยันเลยเด้ แล้วมันจะมีป้ายห้อยคอที่ว่าเขียนว่าชื่ออะไรนายอะไรอายุเท่าไหร่ตายวันไหนอีกนั่นเขาจะเขียนรายละเอียดในป้ายแขวนคอศพแล้วก็ กระดาษน่ะในป้ายน่ะมันหล่นลงมาต่อหน้าต่อตาของพ่อยันเลยนะ พ่อยันเลยเห็นว่าเป็นคนแก่แล้วก็ดูในกระดาษในตารางน่ะ ยิ่งมั่นใจเลยว่าเป็นคนแก่ พ่อยันเห็น ว่าคนที่ตายน่ะอายุ95ปีพ่อยันแล้วก็แบก ตอนแรกก็กังวลอยู่แบกไปแบกมาก็คือศพมันไม่หนัก ศพบ่หนักเลยศพเบา แล้วก็เลยแบกไปเรื่อยครับแบกไปเรื่อยจนถึงวัด บัดพ่อไปฮอดวัดแล้ว พ่อยันก็นำ ร่างครับเอาไปใส่โลงแล้วก็ยกมือไหว้ท่วมหัว สาธุเด้อปู่ พูดเลยนะครับสาธุเด้อปู่ อายุของ ศพคนแก่ครับศพผู้เฒ่าก็คือ95ปี เราแบกศพมาตั้งแต่กลางหมู่บ้านครับจนมาถึงวัดจนเอามาใส่โลง นี่คือความฝันของพ่อยัน คอยก็นึกว่าให้คอยไปแบกเขาแบกของคอยก็อาสาเต็มรับปากเต็มทีเลยว่าเดี๋ยวคอยจะเป็นคนแบกเองว่าซั่นบัดพอไปฮอดเห็นศพว่าซั่นโอ้ยคอยปฏิเสธบ่ได้เลยเพราะว่าบ่มีไผเขารับปาก คอยเป็นคนรับปากเขาเองคอยก็เลย จำใจแบกศพ แต่ก็อย่านอศพรูปร่างบักใหญ่นึงแต่ว่าบัดพอแบกขึ้นมาแล้วเบามาก เบาเหมือนกับประมาณ5กิโล10กิโลเลยว่าซั่นก็เลยแบกได้ แต่แปลกตรงที่ว่าเขาห่อผ้าขาวหมดแล้วทำไม หน้ากับหัวไม่ห่อแล้วก็ แบบว่าหันหน้ามาสิเนาะย่างไปจนฮอดวัดก็เหลียวไปสิเหลียวไปสิจนฮอดวัดเลยสินะ95ปีศพผู้เฒ่าศพคนแก่นะครับ95ปีแต่ถ้าหากว่าลักษณะตัวเลขแบบนี้ตัวเดียวเม็ดเดียว ถ้าหากว่าเฮาจับเลข3ตัวใส่เฮาสิจับตัวใดครับ ถ้าหากว่าจับตัวเลข3ตัวใส่95สมมุติว่า95นี่นอนมาเลยนะเพราะว่าเราแบกศพนี่นอนขี้นิ่งแล้วก็คือ95มาแน่นอน แล้วถ้าสมมติว่าถ้าเป็นเลข3ตัวเฮาสิจับตัวใดใส่ อย่างเช่นว่า095ไหมเพราะว่าเป็นศพ นะครับคนตาย แล้วก็เป็น295ไหมเพราะว่ามือสองข้างของพ่อยันนี่คือ จับศพอยู่ นะ แล้วก็495ไหมเพราะว่าพ่อยันนำศพลงไปใส่โลงโลงก็4อายุก็95 495ไหม นะครับและจะเป็น595ไหม เพราะว่าพ่อยันแกก็ใช้มือเนาะมือ5นิ้วครับจับศพ นี่คือความคิดของพ่อยัน หลายคนครับที่ฟังอยู่ถึงตอนนี้ถ้าหากว่า พิจารณาเกี่ยวกับความฝันได้ลองดูก็ได้ครับแบกศพหามศพ เฮาอยู่ที่ตัวใดใส่ คำว่าแบกกับหามเนาะหามมันก็5อยู่แล้ว นะครับเนาะ มือมันก็10นิ้วมือมันก็2อยู่แล้วนะครับก็ลองพิจารณาเบิ่งแต่ส่วนตัวเลขที่ว่าเหมือนผมบอกไปเมื่อกี้แหละแต่ถ้าเป็นศพก็เป็น095แต่ถ้าเป็น2มือก็295เนาะหรือจะเป็นไล่เลยบ่ให้เฮาไล่หรือบ่แต่ถ้าให้เราวิ่งไปเลยมันก็จะเป็นเลขหลายตัว แล้วแต่คนชอบครับพอยันแล้วก็บอกว่า095 295 495 595ประมาณนี้ครับแต่ถามว่า หลายกว่านั้นก็ลองมือก็ได้เพื่อตัวเลขมันสิมาเนาะ แต่ว่าผมละมัก895ทำไมเพราะว่าเราแบกจนฮอดวัดเลย แต่ถ้าเป็นวัดน่ะเป็น8นะ ถ้าส่วนมากถ้าเป็นพระน่ะเป็น8แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมก็ชอบมันก็ได้895โอ้895เผื่อมันอาจจะมากก็ได้เนาะ แล้วแต่คนชอบครับแล้วแต่คนจะวิ่งนะวิ่งตัวไหนก็ลองดูครับแต่ถ้าคนฟังถึงตัวนี้อยู่ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับถ้าแบกศพจะเป็นเลขอะไร ถ้าหากว่า95มาแน่นอน ขึ้นอยู่ที่ว่าเขาจับเลข3ตัวใส่นะครับก็ใครจับเลขตัวไหนได้ก็ลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งครับเผื่อตัวเลขนั้นมันจะมา ฝันอย่างดิบอย่างดีว่าซั่น ว่าเจ้าของแบกศพ ไปวัด ดีแฮงเด้อว่าซั่นหรืองวดนี้ข่อยอาจจะพอมีโชคกับเขาบางบ่หน่อยๆว่าซั่น1 สิงหาคม67ก็ขอบคุณพ่อยันครับขอบคุณทุกคนหลายๆครับที่ว่ามานั่งรับชมรับฟังขอให้ทุกคนซื้อลอตเตอรี่นะครับอาจจะได้โชครางวัลไหนก็ได้เนาะครับเนาะขอบคุณหลายสวัสดีครับ